กลุ่มดาวฤดูร้อน กลุ่มดาวเฮอร์คิวลีส กลุ่มดาวเฮอร์คิวลีสตั้งอยู่ทางทิศใต้ของหัวของกลุ่มดาวมังกร มีดาวสี่ดวงที่เชื่อมอยู่ตรงกลางเป็นลำตัวของเฮอร์คิวลีส ทางทิศตะวันตกของกลุ่มดาวนี้จะมีกระจุกดาว กระจุกดาวนี้อยู่ห่างจากโลกประมาณ 30,000 ปีแสง และมีดาวทั้งสิ้นประมาณ 500,000 ดวง แต่เนื่องจากกระจุกดาวนี้อยู่ไกลออกไปมากจึงยากที่จะมองเห็นแม้จะใช้กล้องส่องก็ตาม กลุ่มดาวพิณ กลุ่มดาวพิณเป็นกลุ่มดาวขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 52 จากทั้งหมด 88 กลุ่มดาว อยู่ในตำแหน่งค่อนไปทางซีกฟ้าเหนือ และช่วงเวลาที่เห็นกลุ่มดาวพิณได้ชัดเจนที่สุด คือ เวลา 21 นาฬิกา ตลอดเดือนสิงหาคม กลุ่มดาวพิณมีจำนวนดาวฤกษ์หลักเพียงห้าดวง เป็นดาวที่สว่างกว่าค่าความส่องสว่างปรากฏระดับสามเพียงดวงเดียวเท่านั้น คือดาวเวกา แต่เป็นดาวที่สายตามนุษย์มองเห็นสว่างมากที่สุดเป็นอันดับห้าจากดาวทั้งหมดทั่วท้องฟ้า กลุ่มดาวแมงป่อง กลุ่มดาวแมงป่องเป็นกลุ่มดาวที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก อยู่ค่อนลงมาทางซีกฟ้าใต้ สามารถมองเห็นกลุ่มดาวนี้บนท้องฟ้าได้ ช่วงเวลาที่จะเห็นชัดเจนที่สุด คือ เวลาประมาณ 21 นาฬิกา ตลอดเดือนกรกฎาคม กลุ่มดาวแมงป่องมีดาวฤกษ์หลักมากถึง 18 ดวง แต่ดาวที่สว่างที่สุดคือดาวแอนทาเรส ดาวนี้ชาวต่างชาติเรียกว่าเป็น ดาวหัวใจของแมงป่อง ส่วนคนไทยเรียกว่า ดาวปาริชาติ เป็นดาวยักษ์ใหญ่แดง กลุ่มดาวคนยิงธนู กลุ่มดาวคนยิงธนู อยู่ระหว่างกลุ่มดาวแมงป่องทางทิศตะวันตก กับกลุ่มดาวแพะทะเลทางทิศตะวันออก เนื่องจากเป็นกลุ่มดาวในซีกฟ้าใต้ จึงสามารถเห็นกลุ่มดาวคนยิงธนูได้บริเวณขั้วโลกใต้ และช่วงเวลาที่เห็นกลุ่มดาวคนยิงธนูได้ชัดเจนที่สุดอยู่เวลาประมาณ 21 นาฬิกา ตลอดเดือนสิงหาคม กลุ่มดาวคนยิงธนูมีดาวฤกษ์หลักจำนวน 12 ดวง กลุ่มดาวหงส์ กลุ่มดาวหงส์เป็นกลุ่มดาวในซีกฟ้าเหนือ ช่วงเวลาที่มองเห็นได้ชัดเจนที่สุด คือ เวลาประมาณ 21 นาฬิกา ตลอดเดือนกันยายน กลุ่มดาวหงส์มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 16 มีจำนวนดาวฤกษ์หลักทั้งหมด 9 ดวง ดวงที่สว่างที่สุดคือ ดาวเดเนบ หรือที่เรียกกันว่าดาวหางหงส์ กลุ่มดาวนกอินทรี กลุ่มดาวนกอินทรีอยู่บนเส้นศูนย์สูตรฟ้า ทำให้มองเห็นกลุ่มดาวนี้ได้จากเกือบทุกพื้นที่ทั่วโลก คือ ขั้วโลกเหนือลงมาจนเกือบถึงขั้วโลกใต้ แต่ช่วงเวลาที่สามารถมองเห็นกลุ่มดาวนกอินทรีได้อย่างชัดเจนที่สุด อยู่ในเวลาประมาณ 21 นาฬิกา ตลอดเดือนสิงหาคม กลุ่มดาวนกอินทรีมีจำนวนดาวฤกษ์หลักสิบดวง ดวงที่สว่างที่สุดคือดาวอัลแทร์ หรือที่เรียกว่าดาวตานกอินทรี สามเหลี่ยมฤดูร้อน สามเหลี่ยมฤดูร้อน เป็นแนวเส้นสมมุติบนท้องฟ้าซีกโลกเหนือที่ดูคล้ายรูปสามเหลี่ยมเชื่อมต่อระหว่างดาวสามดวงคือ ดาวอัลแทร์ ดาวเดเนบ และดาวเวกา ซึ่งอยู่ในกลุ่มดาวนกอินทรี กลุ่มดาวหงส์ และกลุ่มดาวพิณตามลำดับ ตลอดช่วงเดือนในฤดูร้อนในซีกโลกเหนือ ดาวสามดวงนี้จะอยู่บริเวณเหนือศีรษะพอดีในเวลาใกล้เที่ยงคืน ส่วนในฤดูใบไม้ผลินั้นจะสามารถมองเห็นได้บ้างในเวลาเช้าตรู่ ในฤดูใบไม้ร่วงจะทันเห็นในตอนเย็นจนกระทั่งถึงเดือนพฤศจิกายน ส่วนทางด้านซีกโลกใต้จะมองเห็นอยู่ค่อนข้างต่ำใกล้ขอบฟ้าทางเหนือในช่วงฤดูหนาว และมักเรียกว่าสามเหลี่ยมทางเหนือ